มาตัวใหม่ล่าสุดเลย เห็นบอกว่ารถถังมาประจำแถวพระวิหารอีกแล้วนะครับเมย์
ค่ะ
น้องนัตตี้แจ้งเข้ามาบอกว่าฝ่ายความมั่นคงจับภาพความเคลื่อนไหวรถถังอานี่ฮะเติมเข้ามาอีกแล้ว
สามคันด้วยกันค่ะนี่ในภาพก็จะเห็นคันที่หนึ่งคันที่สองนะคะแล้วก็มีคันที่สามเข้ามาค่ะอยู่ในมุ่งหน้าชายแดนในพื้นที่ภาคอีสานคาดว่าน่าจะเดินทางไปที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยค่ะซึ่งรถทั้งสามคันก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุกขนรถถังซึ่งอยู่ด้านหลังรถบรรทุกเนี่ยชัดเจนทีเดียวค่ะ
คือถ้ามีภาพเครนเมื่อวานนี้เดี๋ยวลองขึ้นคู่กันหน่อยก็ได้เพราะเครนนี้ถูกถล่มที่เขาพระวิหารถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยถูกตั้งข้อสงสัยว่าเขากำลังระดมอาวุธหนักเข้ามาที่พระวิหารคือการเติมรถถังคือไม่แน่ใจมันจะใช้ยิงอะไรด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าจำได้เมื่อวานนี้เครนถูกสอยไปแล้วนะฮะนัตตี้เนี่ยแจ้งเข้ามาว่าความมั่นคงเนี่ยกำลังประเมินว่าน่าจะขนอาวุธนะฮะขึ้นไปเติมที่เขาพระวิหารขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนัตตี้แจ้งเข้ามาว่าการยิงประทะกันที่ศรีสะเกษถูกเปิดฉากอีกรอบหนึ่งคือหกโมงเช้าวันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะนอกจากรถถังเติมที่เขาพระวิหาร ถ้าพร้อมแล้วเปิดเสียงครับ มันจะมีสองรอบหกโมงรอบหนึ่ง
ค่ะ
และสิบโมงรอบหนึ่งนี่เรากำลังเปิดรอบสิบโมง รอบหกโมงมาหรือยังนะเมื่อกี้เปิดไปแล้วใช่ไหม ไหนดูรอบหกโมงดิ นี่หกโมงอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้นี่
ค่ะ
นี่ โอ้โห คุณผู้ชมครับมันยิงแบบต่อเนื่องเลยอะ
ค่ะ
นี่ฮะยี่สิบสามสิบลูกแล้วเนี่ยนะฮะ นี่ แล้ววันนี้เองเนี่ยปรากฏว่าเสียงปืนตั้งแต่หกตั้งแต่ตอนหกโมง
ค่ะ
เห็นบอกนับได้ประมาณห้าสิบกว่าลูกนะฮะ
อืม
ประมวลกับสิบโมงด้วยเนี่ยคุณสินสมุทรเป็นชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าการประทะเปิดฉากตั้งแต่หกโมงเข้าใจว่ามันน่าจะยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะฮะเข้ามาในพื้นที่ขณะเดียวกันช่วงสัมภาษณ์เนี่ยให้บอกยังมีเสียงปืนดังอยู่เลย
อืม
โดยทางเจ้าตัวเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่าลูกปืนใหญ่ของกัมพูชาเองเนี่ยเคยยิงเข้ามาในหมู่บ้านด้วยแต่ตัวเองไม่กล้าออกไปดูเพราะกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้ขณะที่กังวลอีกอันหนึ่งคือข้อมูลใหม่เขมรประกาศรับสมัครคนเม
รับสมัครพลเรือนมาเป็นทหารเพื่อมาบินโดรนค่ะกับบังคับโดรนพีชีพเพราะว่าโดรนพีชีพนี่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านกลัวมากตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะบินมาพลีชีพใส่ชาวบ้านและได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตได้คุณสินสมุทรบอกภูมิใจที่เมื่อวานได้เห็นคลิปปฏิบัติหน้าที่ของทหารที่ยิงถล่มเครนบนปราสาทพระวิหารของเขมรค่ะรู้สึกดีใจที่ทำลายได้นะคะเพราะว่าเครนนี้มันมีเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยแล้วก็มาสอดส่องดูแลดูในภูมิประเทศของเรานะคะคุณสินสมุทรมองว่าการโจมตีของกัมพูชารอบนี้แม่นกว่ารอบที่ผ่านมาซึ่งคิดว่าเป็นเพราะกัมพูชามีสายลับแฝงตัวอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านฝั่งไทยค่ะเมื่อวานก็มีข่าวว่ามีสายลับสี่คนแต่งกายปลอมตัวเป็นพระเข้ามาในพื้นที่มาหาข่าวในฝั่งไทยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวบ้านเขาเฝ้าระวังทั้งเรื่องโดรนพีชีพทั้งเรื่องสายลับกัมพูชาอย่างเคร่งครัดค่ะซึ่งพระสี่รูปที่เป็นผู้ต้องสงสัยเมื่อวานนี้ตอนนี้ยังไม่มีใครเจอตัวแล้วไม่รู้ออกจากพื้นที่ไปหรือยังนะคะก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารของไทยเราจัดการกัมพูชาให้สิ้นซากในคราวนี้ค่ะ
ยิ่ง
อ่า
ยิ่งหลายสุดเลยครับ
คือเฮาแยกเสียงได้
ครับผม
อ่าเสียง บี เอ็ม มันจะต่างกับของเฮาจังไดครับ
แต่ตอนยิ่งมากมันจะรั่ว
อ่ารู้ว่าจังไดครับ
ไล่กันมาเลยครับ
แล้วหมู่บ้านลงไกลๆเฮาเลยลงม่วนไหนครับ
ข้างๆแถวๆข้างๆกันนะไม่อ่ะ แต่กับบ่กล้าเขาไป
อืม
เมืองว่าลงจุดใดไปเมืองก็แค่ขี่รถรอซื้อๆมันบ่กล้า เขาไปไก่จุดเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่เขา
อ๋อ
เฝ้าระวังอยู่นั่นก็เลยบ่กล้าเข้าไป
อ๋อมันใกล้จะ
ก็กังวลครับ ย่านเขามาในชุมชนเขามาในหมู่บ้าน
อืม
ทำความเสียหายให้
ครับ
สิ่งของของประชาชนครับเห็นเห็นครับเห็นเห็นเห็นนะครับ
เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ที่ใจที่เขาทำลายสำเร็จนะครับ
ทำไมถึงดีใจที่ทำลายไอ้ตัวนี้สำเร็จ
มันสิเป็นคล้ายๆว่ามีเรดาร์มี
อืม
อะไรล่ะ
คือเครนตัวนี้อันตรายต่อพวกเราใช่ไหมพ่อ
น่าจะแม่นครับเพราะว่ามันส่งแม่นกว่างวดที่แล้วนะครับ
อืม เออพ่อแปลกใจไหมว่าครั้งเนี้ยเขมรเขายิงแม่นกว่าครั้งที่แล้ว
ลงที่สามจุด แปลกใจครับ
อ่าเราแปลกใจว่ามัน
อาจจะมีสายรับสายสืบในชุมชนในหมู่บ้านที่
อ๋อ อืมที่แฝงตัว
ปลอมแปลงครับครับ แล้วก็ตรวจสอบช่วยกันครับที่มันแนม มึงแล้วว่ามันบ่แม่นคนในชุมชนเฮาในหมู่บ้านเฮาก็ถ้าแม่นพบก็ที่แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งฝ่ายความมั่นคงเพิ่นนะครับ
อืม เมื่อวานที่ว่ามีข่าวว่าพระสี่รูปนะพ่อเด็กเจอโตไปพ่อไปตอนนี้เฮ้า
ยังยังครับ
อืม
น่าจะบ่ผ่านทางเส้นนี้ครับน่าจะออกสายนอกไปแล้วยังให้เต็มที่แล้วครับบ่ต้องห่วงประชาชนครับเพราะที่เหลืออยู่ก็
อืม
เสียตัวรอดนะครับ
เฮามาประจำการหมู่บ้านเนี่ยคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่
ก็เป็นห่วงอยู่ครับ
อืม
เขาก็ ทั้งลูกเมียก็สอบถามมาเรื่อยทั้งญาติว่าเป็นจังไหนเป็นตาอยู่ถ้าบ่อยู่บ่เป็นตาอยู่ก็ให้ออกไป ก็บอกว่าเป็นตาอยู่อยู่ เอาตัวรอดอยู่เพราะมันเอากับมี
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกศรีสะเกษก็ยอมรับว่าเป็นจุดที่หนักมากล่าสุดคืนนี้ระเบิดกับเสียงยิงยังไม่หมดนะฮะน้องณัฐดนัยณราชอยู่แถวโซนกันทรารักษ์แจ้งเข้ามาว่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกปืนใหญ่ตกลงมาใจกลางชุมชนนะครับไปติดตามรายงานสดณขณะนี้ฮะกับน้องณัฐดนัยณราชหรือนัตตี้นี่แหละครับ
อืม
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็ยังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่ปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็ส่วนหนึ่งมีการอพยพออกไปแล้วแต่ส่วนที่เหลือนะครับก็ต้องเฝ้าระวังกันวินาทีต่อวินาทีครับ ติดตามสถานการณ์บรรยากาศที่พื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับทีมข่าวได้เดินทางมาสำรวจจุดที่ลูกปืนใหญ่ของฝั่งกัมพูชาได้ตกมายังถนนแห่งหนึ่งที่ใจกลางชุมชนนะครับซึ่งพบเป็นหลุมขนาดใหญ่เสาไฟฟ้าที่อยู่รอบข้างนะครับก็พังเสียหายแต่โชคดีที่ตอนเกิดเหตุนั้นไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่อย่างใดครับ เราได้มาพูดคุยกับนายอุดรวงหามนะครับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าช่วงบ่ายสองของวันนี้ขณะที่ตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านครับก็เห็นลูกปืนใหญ่ดังกล่าวนะครับลอยมาตกฝั่งตรงข้ามบ้านจากนั้นก็มีกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นมาตอนนั้นตัวเองรีบวิ่งเอาตัวรอดมาหลบอยู่ในบังเกอร์ครับแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดอีกหลายลูกครับตามลงมาโดยเชื่อว่าระเบิดดังกล่าวเป็นของกัมพูชาแน่นอนครับ
ยืนอยู่หน้าบ้าน
อ่าเป็นยังไงเอา
ก็วิ่งเข้าหลุมบังเกอร์ดิ
เสียงมันมายังไงตอนนั้น
เสียงวีดบุบของกัมพูชาแน่นอนมาทั้งหมดสองลูกลงสำร่องหนึ่งลูกลง ที่ขอบสะพาน แตกเรียบร้อยครับก็ให้จบครั้งเดียวต่อไปมันไม่กล้าหือกับคนไทยเราถ้ามันยิงมาเราก็ยิงกลับ
อืม
อ๋อสู้ๆ แนวหลังให้กำลังกำลัง
ขณะที่นายประเทืองสาแก้วนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ได้พาทีมข่าวไปเดินลาดตระเวนภายในหมู่บ้านเพราะตอนนี้ชาวบ้านมีการอพยพออกไปจากพื้นที่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงต้องมีการดูแลทรัพย์สินให้กับลูกบ้านครับรวมถึงต้องเฝ้าระวังสายลับกัมพูชาที่อาจแฝงตัวเข้ามาหาข่าวในหมู่บ้านอีกด้วย นายประเทืองนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ถือว่ามีการปะทะกันเบาลงกว่าสี่วันที่ผ่านมาครับแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยไว้ใจทหารกัมพูชาเพราะว่าสถานการณ์เห็นว่าเงียบๆแบบนี้แต่ทหารกัมพูชาเขาอาจใช้อาวุธยิงตอบโต้มาตอนที่เราเผลอก็ได้ ส่วนตัวก็ยังกังวลว่าจะมีว่าการปะทะกันรอบนี้นะครับจะยืดเยื้อกว่ารอบที่ผ่านมาจึงขอเอาใจช่วยทหารแนวหน้าเพื่อให้พวกเขาปฏิบัติภารกิจสำเร็จนำแผ่นดินไทยกลับมาให้ได้ทุกจุดครับและทำให้ทหารกัมพูชาสิ้นสภาพด้วยครับ
ก็มีครับคิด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 ว่าคงจะมีนะครับ เพราะว่าแต่หัวหน้าหน่วยงานราชการเขาสั่งมาให้กำชับนะครับคอยสอดส่องดูแล ในหมู่บ้านของเราหรือว่าอะไรจะเป็นสายลับมาอย่างนี้ก็ค่อยให้ชุดชรบเราคอยคอยสอดส่องแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับนี่นะครับจะขอเป็นกำลังใจให้ ทหารกล้าของเราทุกนายนะครับก็ ภูมิใจนะครับที่ทหารได้ปกป้องประเทศของเรานะครับและสู้กันมารบกันมาปะทะกันมาตั้งหลายวันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจครับ ส่วนหนึ่งพี่น้องที่อพยพไปที่ศูนย์พักพิงนะครับ อยากกลับบ้านแล้วแต่ตอนนี้นะครับขอให้มันหยุดติก่อนนะครับ
มา
ครับอยากมาดู บ้านเรือนหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนมากนะครับ
ที่แล้วแล้วเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ทุเลาลงเลยนะครับแต่พอดูสถานการณ์แล้ว
มันเงียบอย่างนี้แต่มันไว้ใจเขมรได้ไหมพ่อ
เบาลง เขมรนี่ครับผมบอกว่าไม่
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษเรียกว่าเสียงปืนของการปะทะกันนะครับยังมีดังขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ทีมข่าวก็หลบมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับแต่หากมีอะไรเคลื่อนไหวทีมข่าวเตรียมพร้อมนะครับจะรายงานกลับไปให้รับทราบอีกครั้งและนี่ก็คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดครับ
ขอบคุณครับน้องนัตตี้นะครับคุณผู้ชมครับและล่าสุดนัตตี้ได้ภาพมาอีกเป็นการยิงใส่คลังแสงของกัมพูชานะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพหลังคาแดงของกัมพูชาเนี่ยนะฮะโดนบอมแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห นี่
ตรงเลย บาโว อันนี้ก็สะเทือนละ เข้าเป้า เข้าเป้าเข้าเป้า
อ่าดูอีกรอบนะฮะ
โอ้ สวย เยี่ยม เยี่ยม ตรงเลย บาโว อันนี้ก็สะเทือนละ เข้าเป้า เข้าเป้าเข้าเป้า
นี่เอ๊ะรู้สึกอันนี้โซนโซนศรีสะเกษที่เราเคยเคยพูดใช่ไหมที่ว่ามันจะสร้างบ้านน่ะใช่ไหมเมย์
อืม ที่มีฐานทหาร
เออแล้วมันจะอยู่รอบกลางสวนน่ะและประเด็นก็คือมันจะเป็นฐานทหารของพวกเราเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับพวกระดับหัวหน้า
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเอาเมียอะไรต่างๆเนี่ยมาอยู่ด้วยหรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆก็คืออันนี้ถูกพิกัดว่าเป็นที่ซ่อนอาวุธ
ใช่
เรียบร้อย นี่ คือไม่ต้องดราม่านะฮะในภาวะสงครามเขาตีเราถูกไหมฮะจนกระทั่งทหารเราตายเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทหารเราตอบโต้อย่างเหมาะอย่างสมขนาดเดียวกันให้ดูนาทีบึ้มหลังคาแดงนะฮะจุดเก็บอาวุธที่เขาจะเอามาถล่มเราภาพต่อมาคลิปที่สองถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ที่เราได้รับมาอ่าเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ เรียบร้อย อ๋ออันนี้เครนใช่ไหม
เครนที่ปราสาทพระวิหารค่ะ
และเราถล่มก่อนจะถึงเครน
ใช่ค่ะ
อ่าเรียบร้อย คุณผู้ชมครับภาพนี้ต้องให้กำลังใจทหารและต้องขอบคุณพวกเขามากๆเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เราบอมเคนไปแล้วและนี่เราบอมฐานทัพเขานะฮะ เป็นภาพที่น้องนัทดนัยได้รับมาและนี่คือทหารของเรา นี่ จะได้ยินเสียงปืนรัวด้วยนะฮะเปิดเสียงขึ้นมาเลยครับและเดี๋ยวถ้ามีภาพภาพเก่ามันจะมีภาพที่พวกป้อมทหารเขมรมันจะอยู่ตรงตีนเขาอ่ะก่อนจะถึงเคนที่มันสร้างเป็นบ้านเป็นหลังๆๆเนี่ยนะฮะและนี่คือนาทีถล่มแถวรอบพระวิหารเราไม่ได้โจมตีมรนี่แบบนี้อันนี้คือซ่อนรถถังใช่ไหมคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฝ่ายความมั่นคงประเมินว่ามันจะเอาพวกรถถังไปซ่อนอยู่ตามต้นไม้แล้วก็มันจะไปหลบอยู่ในหลืบหินต่างๆรวมทั้งมันก็จะมีบ้านของมันเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมกำลังพลเอาไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นจุดนี้น่าจะเป็นโซนตีนเขาละ
ค่ะ
นี่เรียบร้อย ยับฮะ ตอนนี้เขมรตายไปหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าใช่ไหม
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ และนี่คือนาทีของการบอมคลังแสงอีกจุดหนึ่งที่ทหารไทยทำเพื่อปกป้องอธิปไตย ขณะเดียวกันนัตตี้ซึ่งอยู่ในศรีสะเกษต้องยอมรับว่าระเบิดตกได้ทุกจุดจริงๆฮะตอนนี้บ่ายสามโมงห้าสิบเก้านาทีที่เพิ่งผ่านมา อ่ะเดี๋ยวเปิดเต็มจอได้เลยนี่ระเบิดตกอีกแล้วเม
ใช่ค่ะเห็นทั้งควันเสียง
โอ้โห
คลิปตัวนี้นะคะ น้องนัตตี้นัตนายแจ้งบอกว่าช่วงบ่ายวันนี้ก็มีลูกปืนใหญ่ตกในพื้นที่ถนนคอนกรีตลาดยางแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษค่ะแล้วก็พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นหลุมขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ถนนนะคะรวมไปถึงแรงของสะเก็ดระเบิดก็ทำให้เสาไฟฟ้าที่อยู่ด้านข้างได้รับความเสียหายด้วย
มีใช่ไหมจ๊ะอีกตัวหนึ่ง
บทเดียวกันค่ะบทเดียวกัน
นี่ นี่ที่นัตตี้ไปสำรวจใช่ไหม
นี่ค่ะ ค่ะ
นี่ คือตอนนี้ที่ให้ดูภาพนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าท่านต้องอพยพนะครับเพราะ
นี่ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ยเขาก็ประเมินเอาไว้แล้วว่ามันยังมีระเบิดอยู่และระเบิดพวกมันเนี่ยมันเดาไม่ได้แล้วตอนนี้ว่ามันจะเล่นเราตรงไหนถูกไหมฮะยังโชคดีคือมันลงถนนมันลงทุ่งนาแต่ถ้าเคราะห์ร้ายมันอาจจะมาลงชุมชน
ค่ะ ใช่
ซึ่งไม่ใช่ว่าทหารไทยเพิกเฉยนะฮะขอภาพเมื่อกี้หน่อยก็ได้พระวิหารคู่กันกับภาพซ้ายมือค้างเอาไว้ก่อนภาพพระวิหารเมื่อกี้แสดงว่าพอมันยิงถล่มเราลงมาเนี่ยในแหล่งแหล่งชุมชนเนี่ยนะฮะเราก็ต้องซัดกลับก็คือจุดสูงก็คือพระวิหาร ขวามือลองเปลี่ยนเป็นภาพพระวิหารเมื่อกี้หน่อยก็ได้จากทีมงานอ่านี่ เราก็ต้องเอาคืนใช่ไหมเพราะเราเชื่อว่าระเบิดสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงมุมสูงในโซนศรีสะเกษเพราะมันสูงกว่าเรานี่ฮะ เพราะฉะนั้นซ้ายมือมันยิงเราขวามือเราเอาคืนมันเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับมุมหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าก็ยังมีชาวบ้านไม่ออกอยู่ดีมีอยู่อีกคนหนึ่งคุณทยาวัฒน์วันนี้นัตตี้ไปเจอเห็นบอกว่าเขาแขนแขนมีปัญหาใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วเขาเองเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุเมื่อสองปีที่แล้วยอมรับว่าชีวิตค่อนข้างลำบากส่วนตัวคิดว่าครั้งนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเขามาเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยน่าจะแม่นยำมากยิ่งขึ้นแต่เจ้าตัวก็ไม่ออกเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ค่ะก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงทรัพย์สินนะคะแล้วก็มีบังเกอร์ที่สามารถเข้าไปหลบได้ก็เลยยังอยู่ดูแลบ้านค่ะซึ่งคุณทยาวัฒน์เนี่ยบอกว่าเอ่อตอนนี้ที่ชาวบ้านชายแดนกังวลก็คือเรื่องของโดรนพลีชีพที่ทหารกัมพูชานำมาใช้ในการปะทะครั้งนี้จำนวนเยอะทีเดียวนะคะซึ่งคุณทยาวัฒน์ก็บอกว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากพื้นที่มีสายลับให้กับทหารกัมพูชาหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านเขาคุยกันซึ่งตัวเองตัวของคุณทยาวัฒน์เชื่อว่าทางการไทยจะสามารถจัดการทหารกัมพูชาให้สิ้นซากได้ค่ะ
สองปีก่อนครับ
อืม
ทำให้เส้นประสาทฉีกขาด แล้วก็ใช้งานไม่ได้ก็ใช้ชีวิตเราใช้ชีวิตแขนเดียวครับ
อืม อืมแล้วทำไมโทษทีเราไม่อพยพไปข้างนอกไม่กลัวแบบว่าเราจะอาจจะวิ่งจะเดินลำบากเหรอ
ก็ไม่กลัวครับก็อยู่เฉยๆก็
อืม
อยู่นี่ก็สบายใจครับเพราะไว้นู่นมันคนเยอะครับมัน
หรือเราห่วงอะไรไหมที่บ้าน
ไม่ครับก็ไม่มีอะไรห่วงก็
ครับ
อยู่กับพ่อกับแม่ครับ
มีคุณตาคุณยายอะไรอยู่ไหม
คุณตาคุณยายก็อยู่อีกที่หนึ่งครับอยู่ตรงนู้นไกลๆก็
อืม ดุเดือด
กังวลครับเพราะว่า ก็อยากใช้แบบชีวิตธรรมดาครับต้องมาหลบอยู่ตรงนี้ไปมันรู้สึกไม่สบายตัวครับ
มุมมองเราเรามองว่าเขมรครั้งนี้เขามาเหนือไหม
ก็เหนือครับเพราะว่ารอบนี้ก็ ไทยเราก็ตายไปเยอะแล้วครับ
อืม
ก็อยากให้แนวหน้าเขารอดชีวิตกลับมาด้วยครับ
อืมก็เป็นห่วงเนาะ
ครับ ก็แม่นครับรอบนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแบบเข้ามา รอบกัดแบบเล่นทีเผลอครับ
เออ
ก็ทำให้ไทยเราตั้งตัวไม่ทันอย่างนี้ครับ
อืม
ก็เลยสูญเสียไปเยอะ
กลางคืนเนี่ยเราเห็นโดรนเห็นอะไรไหม
ก็เห็นครับบางทีก็เห็นแสงไฟบินผ่านไปผ่านมาเราก็กังวลว่าเขาจะมาส่องอะไรเราหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ว่าเขาจะมาทิ้งระเบิดในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ
เห็นว่าโดรนพลีชีพ
คือก็เข้าใจความรู้สึกนะชาวบ้านเองเขาก็รักบ้านแต่ขณะเดียวกันถ้ามันตกลงมาจริงคือคงไม่คุ้มนะฮะล่าสุดเนี่ยอดีตทหารพรานอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเขาบอกเลยว่าคาสิโนเนี่ยแหละคือแหล่งซ่อนอาวุธแล้วเขาเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเขมรเนี่ยมันน่าจะเอารถถังไปซ่อนที่อุโมงค์เดี๋ยวจริงมันเคยมีภาพเก่าด้วยใช่ไหมที่พวกเราไปได้มาเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงเขาไปซูมภาพกันมาเนี่ยแล้วเขาไปเจอว่ามันไปซุกรถถังตามจุดต่างๆที่ศรีสะเกษเดี๋ยวลองเอาภาพเก่าขึ้นมาประมวลหน่อยก็ได้นะเขาบอกว่าตอนนี้ให้ระวังอ๋ออย่างล่าสุดนี่เลยเนี่ยภาพอะไรนะอินฟราเรดเมื่อกี้เนี่ยทีมงานลองขึ้นมาหน่อยจากสามคันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนเราคุยกับพี่สัมพันธ์เป็นอดีตทหารพรานเก่าแกวิเคราะห์เอาไว้ทั้งที่แกยังไม่เห็นภาพด้วยนะภาพอินฟราเรดอะที่รถถังเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่แกบอกตอนนี้ให้ระวังมันจะเอารถถังเข้ามาจนกระทั่งวันนี้เราได้รับภาพใช่ไหมว่ามีการเคลื่อนรถถังมาจริงๆใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะก็จนกระทั่งเราได้รับภาพนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะพี่สัมพันธ์แกบอกว่ามีการซ่อนรถถังไว้ในอุโมงค์แล้วก็เอารถถังออกมายิงโจมตีฝ่ายไทยถ้าเราตอบโต้กลับเขาก็จะเอารถถังเข้าไปซ่อนในอุโมงค์ทำให้เราเนี่ยยิงไปโดนเขายากสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือพี่สัมพันธ์แกกลัวว่าทหารกัมพูชาจะเอา PHL ศูนย์ สาม ที่มีระยะการยิงถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรมาใช้เพราะถือว่าอันนี้อันตรายมากถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็น่าจะไกลไปถึงตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้แต่ก็คิดว่าทหารไทยเนี่ยคงมีวิธีการป้องกัน
นี่
และถ้าเขาใช้อาวุธขนาดนั้นเราก็มีอาวุธที่ดีกว่าตอบโต้แน่นอน
เพราะเอาจริง พี เอช อะไรนะ พีเอชแอลศูนย์สาม
พีเอชแอลศูนย์สาม
มันยิงสูงสุดคือไปถึงโคราชนะครับคุณผู้ชมฮะโคราชแล้วก็ตะเข็บชายแดนเนี่ยที่ปะทะกันอยู่เนี่ยชลบุรีระยองก็โดนนะฮะฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะแล้วก็แถบอีสานแล้วก็ทะลุไปถึงโคราชแต่ของเรายิงทีเนี่ยทะลุไปถึงพนมเปญแล้วเกินได้เลยเนี่ยนะฮะอ่ะแต่เจ้าตัวบอกตอนนี้ระวังรถถังเอาไว้ก่อนฮะ
ค่ะ อืม
ความความสูญเสียฝ่ายเขาเนี่ยมันจะไม่น้อยลง
อืม
ความได้เปรียบเขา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 จะดีกว่าเราเพราะว่าเขาใช้โดรน
อืม
เพราะมันเจาะลึกไปเราไม่สามารถที่ จะตรวจการเจอน่ะส่วนมากมันจะมาสูงเกิน
อืม
แล้วมาถึงเป้าหมายที่เขาต้องการ จะวางไข่
อืม
เนี่ยมันจะแม่นตัวเนี้ยพอเราไม่ได้ระวังส่วนมาก ทางของเราคือจะเตรียมเฉพาะพวก การ ต่อสู้ทางพวกปืนใหญ่ต่อต้าน
อืม
ตัวนี้
ครับ
ก็รุนแรงครับถ้าเขาใช้นี่รุนแรงแน่นอนครับ
อืม อ่าอาจจะเข้าไปในตัวเมืองเลยพ่อหรือไง
ครับครับ มันจะเข้าไปลึกมันจะครับทำลายไปส่วนหลัง ที่ประชาชนของเราจะอยู่นานแน่น
อืมแล้วคิดว่าของเราเขาจะยอมไหมถ้าเกิดอีตัวนั้นมาครับ
ไม่ยอมครับของเราก็คงจะจะเตรียมการไว้แล้วแหละ
คือกัมพูชาเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขาใช้ ตัวของคาสิโนคาสิโนเนี่ยเป็นบังเกอร์เป็นจุดสั่งการโดรนคิดว่าอย่างจีนเทาเนี่ยเขาจะมาช่วยบังคับช่วยอะไรไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
เขาต้องช่วยอยู่แล้วเพราะผลประโยชน์ของเขาเมื่อผลประโยชน์
แล้วขณะนี้นัตตี้กำลังนั่งคุยกับลุงอะเสียงระเบิดยังดังอยู่เลยอะวันนี้ที่ศรีสะเกษล่าสุดคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าวันนี้เจ้าของวัวเจ้าของควายเนี่ยแกกลับมาดูบ้านวัวควายแกยี่สิบตัวคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตายจากแรงระเบิดนะฮะแล้วแกก็ตกใจมากเพราะเห็นบอกว่าแกเลี้ยงหมาเอาไว้สิบตัวด้วยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
วัวควายแกยี่สิบตัวปรากฏวันนี้แกมาดูเนี่ยควายแกตายแล้วนะฮะ นี่โอ้ยตายแล้วอันนี้คือโดนระเบิดป่ะเมย์
ใช่ค่ะก็คือเป็นเรื่องของการปะทะเขาตกใจเสียงระเบิดเห็นบอกว่าเจ้าทองน่าจะตกใจเสียงระเบิดที่มีการปะทะกันแล้วก็ขาดน้ำตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะพอกลับมาบ้านก็เลยมาเจอว่าน้องตายไปตัวหนึ่งนะคะก็คุณยายบอกว่า
โอ้ย โอ้ย
สงสารแล้วก็คิดถึงเจ้าทองเป็นอย่างมากค่ะเอ่อเจ้าของควายนะคะคุณตาคุณตาเรืองนะคะบอกว่าคิดถึงเจ้าทองเป็นอย่างมากเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเขาก็ให้ลูกหลายตัวเหมือนกันค่ะอยากให้สถานการณ์ดีขึ้นอยากให้ทหารจัดการกัมพูชาเพราะเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงมีเยอะ
นี่ แต่เห็นบอกยังเหลืออีกยี่สิบตัวนะฮะแล้วก็บอกเหมือนกันรู้สึกจะมีภาพตาเลืองด้วยมั้งที่ไปคุยกับควายขอภาพตาเลืองคุยกับควายหน่อยที่บอกอยู่ดีๆนะลูกอ่ะลองฟังหน่อยที่ตาเลืองคุยกับควายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะลูกนะลูกนะให้แคล้วคลาดปลอดภัย พ่อก็คิดถึงเป็นห่วง เลี้ยงมาด้วยความผูกพัน กว่าจะได้แต่ละตัว พ่อก็นอนไม่หลับหรอกไปอยู่ ฝากเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่ธรณีจงคุ้มครอง ขอให้ลูกๆทั้งหลายในคอกยังปลอดภัยทุกตัว อีกไม่กี่วันศึกคงสงบหรอกลูก ปัญหามันกลาคาคาซัง ยิงยิงให้สมใจของชาวบ้านซะ เดือนหนึ่งได้อพยพเดือนหนึ่งอพยพจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ รายได้ ตอนนี้มันเป็นศูนย์แล้ว อ่าพูดยังไม่ขาดคำมาจะตึ้มตึ้มอีกแล้ว
ฮะแล้วควายเหมือนรู้เรื่องด้วยนะไหนเพกลับไปดิมันเหมือนกับมันยืนฟังอ่ะเจ้านายมันว่ายังไงในเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยลุงไม่ได้คุยกับควายนะฮะลุงน่าจะหันกลับมาที่นักข่าวใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไอ้ซื่อตัวนี้ไหมเนี่ยมันนั่งมอง
ค่ะ
เหมือนรู้ว่าเจ้านายบ่นอะไร นี่ฮะ ล่าสุดอ้าวกลับมาตรงนี้โอ้ตายแล้วควายตัวหนึ่งก็หลายหมื่นนะเมใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่าอุบลอ้าวไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยฮะขออนุญาตเจาะทีละจังหวัดเลยนะฮะเจ็ดจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ดูกับลุยชนข่าวจะได้รู้อย่างละเอียดนาที f16 ทิ้งไข่แถวอานม้าอุบลคืออานม้าช่องบกน้ำยืนหลายท่านน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วเสียงระเบิดดังกึกก้องอีกเหมือนกันนะฮะอ่านาทีตอนสิบอ้ออันนี้เป็นภาพวันที่สิบธันวาแต่เราเพิ่งได้รับภาพมานาทีบอมเนี่ยนะฮะแถวอานม้า
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ได้ยินเสียงเครื่องบินรบใช่ไหม
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็หย่อนไข่ ที่สิบนะและต่อมาวันที่สิบเอ็ดครับ คือวันนี้ถูกไหมเม
ใช่วันนี้ค่ะ
บอมแบบต่อเนื่องเลยวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวไล่เรียงมาเลยนะครับ
ก็จะเริ่ม
สิบ กี่โมงอันนี้นี่
ตีสี่ตีตีสี่สี่สิบห้านาทีค่ะ
อ่ะ นี่คือบอกอานม้าดุเดือดใช่ไหมเมย์
อืมใช่ค่ะ
ไล่มาดูไปเรื่อยๆเลยกันนะฮะจนกระทั่งสว่างนี่ฮะแสดงว่าเขาจะเปิดฉากตีกันเนี่ยคือยิงกันเนี่ยคือตอนประมาณตีสี่นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหหนักมากยิ่งฟ้าสว่างจะโจมตีแรงขึ้น อือหือ อันนี้คือเสียงจรวดบินผ่าน
อืม
อีกอันหนึ่งเมเห็นบอกว่าอันนี้ โจมตีฐานทัพเขมรนะฮะอ่าเดี๋ยวรอดูสักนิดหนึ่งครับอ่าต่อเนื่องเลยจ้ะ อีกตัวหนึ่ง
เล่นดิงต่อเนื่องเลย ไปเป็นสายเลยค่ะ แถเด้อนี่เด้อ มาพี่น้องมาคันอยากมานี่ โอ้หด
นี่ฮะแล้วมีอีกใช่ไหม f16 ทิ้งบอมอ่านี่
เล่นดิงต่อเนื่องเลย ไปเป็นสายเลยค่ะ
คือเสียงเครื่องบินนี่ดังกึกก้องจริงนะมันดังมากนี่
อืม ค่ะ
เริ่มดังต่อเนื่องเด้อพี่น้องสุดยอดเลยไทยเฮานี่ บ่ธรรมดา
เทื่อละสิบ ขึ้นเทื่อละสิบว่าซั่น
ทิ้งบอมอ่ะดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่ง ขอเปิดคู่กับ f16 บินบนฟ้าหน่อยได้ไหมเปิดสองจอหน่อยสิจ๊ะ
เริ่มดังต่อเนื่องเด้อพี่น้องสุดยอดเลย ไทยเฮานี่
อันนี้เขาเห็นบอกว่าเป็นการทิ้งบอมใช่ไหม
บ่ธรรมดา
ค่ะ
นี่แล้วก็เสียง f16 เมื่อกี้เปิดสองจอเลยเปิดเสียง f16 เมื่อกี้เนี้ย ที่เพิ่งเปิดไปแป๊บๆนี่
เริ่มดังต่อเนื่องเด้อพี่น้องสุดยอดเลยไทยเฮานี่